คนนะครับอนุโมทนาสาธุให้กับทุกคนนะอย่างที่บอกไปนะครับเงินตรงนี้เราจะไปมอบให้กับน้องๆที่มีปัญหาทางด้านหัวใจนะฮะให้น้องๆเขาได้ไปผ่าตัดนะครับผมที่โรงพยาบาลราชวิถีครับผม นี่ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง พิธีกรก็หล่อขอบคุณครับผมเอาไป20ครับ มีอีกไหมครับใครอยากทำบุญ อ๋อเห็นบอกมีชั้นโรงหนังอะครับไว้ขึ้นไปชั้นโรงหนังได้อะไม่ต้องขนาดนั้นนี่ข้างหลังข้างหลังผมไว้ก็ไปจริงทำเป็นเล่นไป มีอีกไหมครับร่วมกันทำบุญได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ได้ทำบุญกันหรือยังเอ่ยนี่ทางนี้ครับไว้แทรกตัวไปครับผม มีอีกไหมครับทำบุญได้นะนู่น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 ไว้ไปเลยไปเองเลยไม่ต้องส่งต่อครับ ทำบุญอย่าส่งต่อครับผม อ๋อมันไกลจริงๆ โอเค เรียบร้อยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนในวันนี้ด้วยครับ น่ารักมากเลยนะครับผมเห็นไหมเราได้บุญเราได้เงินมาเยอะเลย
สาธุสาธุครับทุกคน
สาธุนะฮะก็ขอให้ทุกๆคนนะครับผมมีหัวใจที่แข็งแรง รักน้องนานๆแล้วก็รักใครชอบใครขอให้ความรักนี้สมหวังอย่างที่สุดเลยนะครับผมนะฮะโอเคเรียบร้อยครับน้องไบรท์ครับขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายกับน้องไบรท์ AF9 ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยได้ทำบุญชื่นใจนะครับผมขอบคุณมากๆจริงนะครับผม